สวัสดีค่ะ
เราก็มาสวัสดีกันที่บริเวณ พระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ที่นี่ก็คือวัดบางต้นจิก ตำบลบางแตน อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี สำหรับคลิปนี้ เราจะมานำเสนอให้กับผู้ชมได้ชมกัน เกี่ยวกับสถานที่ โบสถ์ของวัดบางต้นจิกที่มีการพัฒนา ปฏิสังขรณ์ใหม่จนสวยงาม ถึงแม้ว่ายังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สวยงามแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรพระพุทธองค์ที่อยู่บริเวณตรงนี้ อ่ะช่วงนี้เรามาเยี่ยมชมโบสถ์กันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สำหรับโบสถ์หลังนี้ก็สร้างมานานใช้เวลาถึงประมาณ ห้าหกสิบ ปีมาแล้วนะครับ ก็เก่าพอสมควร และสำหรับโบสถ์หลังนี้ก็เก่าทรุดโทรมมาก แต่มาในปัจจุบันตอนนี้มีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมใหม่ทาสีใหม่ตกแต่งใหม่อะไรใหม่ต่างๆทั้งหมดสวยงามมากเลยเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณซุ้มทางด้านทิศตะวันออกของโบสถ์นะครับ ก็สวยงามมาก กำแพงโบสถ์ก็เป็นลักษณะสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะลายไทยสลับสวยงามมาก ชั้นบนก็เป็นขอบสแตนเลส สำหรับโบสถ์หลังนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับ ก็มีองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ อยากจะขอเชิญชวนผู้ชมนะครับ ถ้ามีเวลาก็ลองเดินทางมาเที่ยวกันที่วัดบางต้นจิกนะครับ มาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ วัดบางต้นจิกนี้ยังมีความเจริญไม่มากมายนะครับ ก็จึงอยากขอชวนเชิญ ท่านสาธุชนที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญวัดบำรุงวัดบำรุงพระศาสนานะครับ ร่วมกัน ตรงนี้ก็เป็นกำแพงโบสถ์หรือว่ากำแพงแก้วนะครับ ซึ่งเป็นสีแดงสวยงามมากเลยครับ สวยงามจริงๆอดีตที่ผ่านมาก็เป็นปูนเก่าๆสีเก่าๆแต่ปัจจุบันนี้ งดงามอย่างมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ด้านหน้าโบสถ์นะครับ แล้วก็พร้อมทั้งซุ้มใบเสมาอะไรต่างๆก็มีการปฏิสังขรณ์ทำสีใหม่อะไรใหม่ต่างๆทั้งหมดจนสวยงามนะครับ จากโบสถ์เก่าๆโทรมๆนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ สวยงามไหมครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็มี พระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ แล้วก็บริเวณด้านหลังโบสถ์ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆเพื่อเป็นพุทธบูชาถูกใจแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยกัน เพราะทุกวันนี้เราต้องอาศัยความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ ช่วยกันดูแลบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบไป สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณภายนอกของโบสถ์ ซึ่งเป็นลักษณะ ทาสีไว้สวยงามมาก พื้นโบสถ์จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็สลับด้วยลายทองสวยงามมาก เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับผู้ชมและเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ได้ดูได้ชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกัน สำหรับวัดบางต้นจิกนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่กำลังมีการพัฒนาให้มีความเจริญเกิดขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงนี้ แล้วก็อยากจะขอชวนเชิญ ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ถ้ามีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดปราจีนเมื่อไหร่ก็เลยกันมาที่วัดบางต้นจิกนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้างนะครับ วัดบางต้นจิกนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดก็มีการปรับปรุงวัดหลายๆอย่างให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นในพุทธศาสนานี้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัทก็ ขอเป็นผู้นำพาให้กับผู้ชมนะครับ ขอเป็นสะพานบุญ สำหรับท่านที่ ชอบทำบุญตามวัดก็เดินขึ้นสะพานบุญของพวกเราเลยนะครับ พวกเรายินดีจะเป็นสะพานนะครับ ทอดสะพานให้กับพวกท่านได้เดินกัน เราก็เดินบนสะพานบุญนี้เดินไปด้วยกันนะครับ ไปจนถึงปลายทาง สิ้นสุดเมื่อไหร่ก็คือจบกันนะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงก็ เป็นผู้ถ่ายทำนะครับ อาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยาย เราก็ผัดกันนะครับ ผัดกันบรรยาย ผัดกันถ่ายทำกันไป เพื่อนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัด เพื่อออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ เราเชื่อเหลือเกินว่า ท่านสาธุชนเนี่ยชอบติดตามทางช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องวัด สถานที่ของวัดต่างๆอย่างมากมาย ยังไงก็ขอฝากวัดเล็กๆด้วยนะครับ วัดที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ก็ต้องผ่านจากการเป็นวัดเล็กๆก่อนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าพระพุทธองค์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปปั้นนะครับ ปั้นแบบโบราณ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหลังโบสถ์นะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มเสมาที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ โบสถ์นี้สวยงามมากเลยนะครับ เป็นลักษณะพื้นสีขาว เป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีทองสลับสวยงามมากนะครับ ด้านบนก็ เป็นช้างเอราวัณนะครับ พระอินทร์ทรงช้างสำหรับช่วงนี้เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้มีแต่เรื่องโบสถ์อย่างเดียว เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมโบสถ์นะครับ อย่างน้อยๆโบสถ์นี้สำคัญมาก การที่วัดมีโบสถ์นี้สำคัญมาก เพราะโบสถ์นี้ ก็จะทำเกี่ยวกับพวกสังฆกรรมต่างๆนะครับของทางพระคุณเจ้านะครับ จะบวชจะเรียนหรือว่าจะทำอะไรต่างๆก็ต้องบวชนะครับถ้าไม่มีโบสถ์ก็บวชไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ พวกเราก็ตั้งใจมานะครับมานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในช่องขณะนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมใหม่ๆก็ติดตามเข้าไปที่ช่องนะครับ Nasiri Temple นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บริเวณซุ้มด้านหลังนะครับของโบสถ์นี้ก็มีพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณบนซุ้มนะครับงดงามมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณโบสถ์ด้านไกลนะครับ สำหรับโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากที่สุดเลยนะครับ ที่ผ่านมาก็นกพิราบ ก็ได้ไปถ่ายกันไว้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแต่มาปัจจุบันตอนนี้โบสถ์หลังนี้งดงามแล้วนะครับงดงามอย่างมากๆเลยสวยอย่างมากๆนะครับเราก็ ถือว่าช่วยกันบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลรักษาพระศาสนาเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็ สองสาม คลิปไปแล้วนะครับที่เรานำเสนอเผยแผ่ออกไป เราก็เชื่อเหลือเกินว่า ด้วยแรงศรัทธานะครับ ของท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่อย่างน้อยๆวันหนึ่งท่านต้องติดตามมาที่วัดนี้นะครับมาร่วมทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายพระหรือว่าเป็นรายการบุญอะไรต่างๆก็ขอเชิญนะครับเพราะว่าวัดนี้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชน วัดวารามต่างๆจะมีความเจริญขึ้นได้ก็ต้องตรงนี้แหละนะครับ ด้วยสายศรัทธานี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ ขอนำมาเผยแผ่นะครับออกสู่สายตาให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกันอย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่าวันหนึ่งท่านอาจจะต้องมานะครับ สำหรับท่านที่ชอบทำบุญตามวัดวัดตามเขาเรียกว่าวัดป่าวัดดงวัดบ้านดอนนะครับก็ มาได้เลยครับสำหรับวัดบางตุจิกนี้ก็อยู่ห่างไกลความเจริญพอสมควร นะครับก็สถานที่ของวัดก็ไม่กว้างมากมายจนเกินไป แต่ก็พอมีต้นไม้ให้ร่มรื่นนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่ ชอบท่องเที่ยวตามวัดก็ขอฝากวัดบางตุจิกไว้สักหนึ่งวัดนะครับถ้ามีเวลาก็เดินทางมาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ มาทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะเป็นรายการบุญต่างๆก็ ถ้าสนใจก็มาเลยนะครับหรือว่าจะนำผ้าป่าสามัคคีมาทอด เพราะว่าวัดเนี่ยก็ต้องอาศัยนะครับอทอดกฐินทอดผ้าป่าสามัคคีของประจำปีกฐินนี้ปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งนะครับของเดือนสิบสองแต่ถ้าผ้าป่านี้ทอดได้ทั้งปีนะครับ อย่างน้อยๆสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมมารู้จักกับวัดบางต้นจิกนะครับตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีน ก็รู้จักกันไปที่เรียบร้อยแล้วเราหวังว่าวันหนึ่งท่านคงจะมีเวลาและเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดกันนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปเราต้องช่วยกันนะครับท่านผู้ชม ศาสนาของเราจะอยู่ จะยืนหยัดอยู่ได้ก็ตรงตรงนี้แหละนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ภายนอกของโบสถ์ บริเวณอาณาเขตของวัดนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ สถานที่ก็กว้างพอสมควร เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบทำบุญตามวัดก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วัดบางต้นจิกอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ถ้ามีเวลาแล้วมาทำบุญกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากไปเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ ยังไงก็ช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ท้ายรายการแล้ว เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสถานที่บริเวณอยู่ตรงโบสถ์อย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ไปตรงสถานที่ตรงอื่น เพราะว่าเราต้องการอยากให้เพื่อนๆและผู้ชม มีโอกาสได้ชมโบสถ์สวยๆอ่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ